อ่ะเดี๋ยวเรามาพบกับทีมที่สามกันบ้างดีกว่านะคะทีมนี้เป็นพืชประเภทไหนคะคุณตั้ม
ทีมนี้นะครับเป็นพืชประเภทแบบสวนกล้วยไม้นะครับที่ทุกคนได้เห็นอยู่ความงดงามตรงนี้นะฮะเขาจะมีกรรมวิธีการใช้ยังไงคือต้องยอมรับก่อนว่าภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานเนี่ยพื้นที่หน้าดินเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะมันไม่เหมือนกันบางที่เนี่ยอาจจะปลูกต้นไม้นี่งอกงามแต่พอเอาอีกต้นหนึ่งไปปลูกอาจจะขึ้นไม่ไม่ไม่สมบูรณ์ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีตัวช่วยจากของเราไปรับรองว่าคุณ
ค่ะ ว้ายสวยมาก ค่ะ ค่ะ
happy สวีวีบีอีกแล้วครับผม
ใช่แล้วค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสำหรับพืชพันธุ์นี้เนี่ยเขาจะใช้สารซูเปอร์ไมโครมิกของเราแล้วเกิดผลดีอย่างไรบ้างนะคะไปพบกับทีมที่สามกันเลยนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับไปพบกับคุณศักดิ์สินยศศักดิ์ครับสวนกล้วยไม้ขอเสียงปรบมือด้วยคร
เชิญเลยัค่ะ
บ
ค่ะ เรียนท่านประธานณัฐวิทย์ธนกิจศิริพัฒน์และก็ รองศาสตราจารย์ดรนิตยาวันดีพันเศรษฐ์และผู้นำทุกระดับชั้นว่าที่เศรษฐียูมีพัฒน์ทุกท่านว่าที่ซีบีดีทุกท่านสวัสดีค่ะนะคะศิรัตน์บุญเปงนะคะก็ขอบคุณผู้เปิดโอกาสก็คือท่าน Double Diamond จีรวิทย์ศักดิ์ธนโรจน์นะคะวันนี้ก็ จะมา ให้ข้อมูลนะคะกับในเรื่องของกล้วยไม้แต่ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวจะให้ หนุ่มข้างๆหนุ่มหล่อนี้ให้ข้อมูลแต่ในส่วนของรัฐเองเดี๋ยวจะมาให้ข้อมูลในเรื่องของสารอาหารจริงๆแล้วลงพื้นที่ในการฉีดร่วมกับเขาด้วยเพราะอยากเก็บข้อมูลด้วยตัวเองเวลาไป present อีกหนึ่งพื้นที่จะได้เกิดความมั่นใจนะคะเรียนเชิญพี่ผู้ใหญ่ค่ะ
ครับก็ขอบคุณแม่ครูนะครับ แล้วก็กราบเรียนนะครับ ท่านประธานนะครับ แล้วก็ท่านผู้นำทุกท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับผม ชื่อศักดิ์สินยศศักดิ์นะครับ ก็อยู่อำเภอบางแพนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อครูแม่ครูแล้วก็ผู้แนะนำนะครับ คุณมะนาวนะครับ คุณณรงค์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ ครับก็ วันนี้เราในเรื่องของ ไมโครมิกนะครับอาหารพืชของบริษัทยูมิพัฒน์นะครับ ก่อนจะพูดนิดนึงครับวันนี้ผมพักผมพกนะครับน้ำมา หนึ่งพัน ลิตรนะครับอยู่ในกระเป๋า เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมพกมายังไงนะครับ ครับก็ขั้นตอนในเรื่องของการฉีด ในเรื่องของกล้วยไม้นะครับกล้วยไม้นี่เป็นอายุ นานนะครับ เก็บเกี่ยวได้ถึงสี่ปีนะครับ ส่วน การที่เราจะเริ่มเก็บเกี่ยวได้เราต้องดูแลถึงแปดเดือนถึงหนึ่งปีนะครับดังนั้นผมยังไม่รู้เลยว่าเป็นไม้ล้มลุกหรือว่าเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ตอนนี้ในเรื่องของอ่า ครับก็เลยอ่า แต่ทางสวนนะครับผมก็อาจจะเป็นตัวแทนอันนี้เป็นส่วนของคุณสุวัฒน์นะครับของ อำเภอบางแพนะครับ ผมไปเข้าไปทดลองนะครับการฉีดของ ซุปเปอร์ไมโครมิกเมื่อวันที่สามสิบตุลานะครับ ก็ ระยะเวลานะครับสิบวันนะครับดังนั้นเราจะเห็นผลในเรื่องของการแตกรากนะครับแตกรากความเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ผม รูปแรกที่ว่าเขียนว่าสิบวันนั้นคือการฉีดพ่นนะครับของซุปเปอร์ไมโครมิก นะครับสามวันฉีดทีนะครับก็คือผมไปถ่ายมาล่าสุดคือเมื่อวานนะครับ ก็สามรอบนะครับในเรื่องของการฉีดพ่น ส่วนอขอรูปเดิมเมื่อกี้นะครับ ขอขอรูปครับเออด้านซ้ายนี่คือ อ่าจะนี่คือรูปนี้จะไม่ได้ฉีดนะครับดูความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการแตกงอกนะครับของรากด้วยนะครับแล้วก็ ยอดนะครับ ดังนั้นนะเดี๋ยวอันนี้คือของจริงนะครับที่เอามา คือ การแตกนะครับขอโทษนะครับ อันนี้ที่ฉีดนะครับ
เดี๋ยวนะ ฉีดพ่น อันนี้ไม่ฉีด
ครับ
ส่วนอันนี้ไม่ฉีด
ครับผมรากในการแตกจะออกสีเขียวมานะครับครับ ครับเดี๋ยวต้อง ใช่ครับรากครับอันนี้คือรากผมผมมีอันนี้คือส่วนแยกมาให้ขอโทษนะครับผมใส่รวมมาอาจจะมอง อันนี้ฉีดอยู่สิบวันครับอ่าสามสามครั้งครับฉีดสามครั้งครับผม ครับ ก็ระยะเวลาตั้งวันที่สามสิบครับ ครับครับ ใช่ครับอันนี้ฉีดครับ
กล้วยไม้มันเป็นแบบนั้นนะคะเขาปลูกแบบนั้นเนาะกล้วยไม้แต่ว่าผ่านไปสิบวัน
เพราะว่า ในเรื่องของการดูในเรื่องของ ใบนะครับ ใบกล้วยไม้นะครับถ้าเจริญหรือว่าความสมบูรณ์นะครับจะเงามันนะครับ ครับ เพราะว่านี่จะอันนี้จะทดสอบได้นะครับว่า ซูเปอร์ไมโครมิกของเราดียังไงนะครับก็คือตรงที่ว่าการแตกรากนะครับส่วนในเรื่องของใบนะครับอันนี้คือระยะการ โตและจะเริ่มเก็บตัดดอกแล้ว ก็จะดูในเรื่องของความเงานะครับของใบ ของใบนะแล้วก็ขอบ จะมีความน้ำสีน้ำตาลนะครับถ้าท่านจะดูนะครับ มันจะดีความสมบูรณ์นะครับและเรื่องดอกนะครับจะไม่มีกะไม่มีอะไรนะครับของโรคนะครับ ดูความแตกอันนี้ที่ไม่ได้ฉีดนะครับ ของแม่ครูถือนี่คือยังไม่ได้ฉีดครับ อันนี้ฉีดนะครับ ก็เลยดูให้ความแตกต่างกันว่าสีด้วยนะครับจะออกความเขียวนะแสดงให้เห็นนะครับ ครับ ครับขอภาพที่สองด้วยนะครับ ครับก็อันนี้เป็นภาพที่แสดงทั้งแปลงนะครับ สวนกล้วยไม้เขาเรียกว่าโต๊ะนะครับโต๊ะที่ฉีดกับโต๊ะที่ไม่ได้ฉีดนะครับแสดงออกมาแล้วก็ดอกไม้นะครับที่ความสมบูรณ์นะครับ เราขยายให้เห็นนะครับเพราะว่าการส่งออกของกล้วยไม้ ก็มีส่งได้ในเรื่องของดอกแต่ละเขาคิดเป็นดอกนะครับไม่ได้คิดเป็นก้านทั้งหมดเลยทั้งช่อ เขาคิดเป็นดอกนะครับดอกละห้า ราคาแพงสุดรู้สึกว่าดอกละบาทห้าสิบ นะครับที่ว่าส่งออกนะครับหรือว่าห้าสิบตังค์บาทหนึ่งแล้วแต่ราคาแต่ละช่วงนะครับ ดังนั้น ฟ้าดอกที่จะขายได้ราคาคือดอกต้องสมบูรณ์นะครับไม่มี ก็เรียกว่า เหมือนเหมือนมะม่วงที่ส่งออกคงเข้าใจนะฮะผิวจะเนียนนะครับ เหมือนกันนะครับในเรื่องของดอกไม้นะครับ ครับก็ ในเรื่องตรงนี้ก็ต้อง ให้แม่ครูนะครับคุยในเรื่องของ <laughs> เดี๋ยว อีกทีนะผมยังไม่หมดเลย ครับผมบอกว่าผมพกมาน้ำพันลิตรนะครับเดี๋ยวท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าเมื่อกี้ผมบอกผมพกมาได้ยังไงนะครับผมพกติดตัวเวลาไปที่สวนนะครับเขาไปหาเจ้าของสวนบอกผมพกเออพกมาน้ำมันเอ้ยน้ำเปล่าเนี่ยหนึ่งพันลิตรเขาก็งงมาถามผมพกมันตรงไหนใส่รถกระบะมาหรอครับไม่ใช่ครับนี่ครับเราต้องเอาไปอธิบายให้ลูกค้าฟังว่าหนึ่งซองผสมน้ำได้ หนึ่งพัน ลิตรนะครับในเรื่องของ พืชล้มลุกนะครับ ครับผมขอให้แม่ครูนะครับพูดในเรื่องของ หนึ่งซองนี่มีธาตุอาหารอะไรด้วยนะครับครับผม
ค่ะ ก็ปกตินะคะเวลา เวลารัฐเองทำอะไรก็ต้องลงพื้นที่เอาของจริงแล้วก็เก็บข้อมูลบังเอิญสวนกล้วยไม้ได้ลงพื้นที่กับผู้ใหญ่เชษฐ์นะคะแล้วก็ลองฉีดในช่วงแรกอย่างที่ที่ผู้ใหญ่เชษฐ์ให้ดูนะคะว่าเวลาช่วงเขาปลูกใหม่แล้วช่วงที่เขากำลังเติบโตแล้วช่วงที่เขาออกดอกจะตัดดอกและอีกช่วงหนึ่งที่ประมาณสามปีแล้วเขาต้องโละทิ้งนะคะแต่ปรากฏว่าความชัดนะคะมาตรงตรงรากเนี่ยจะชัดกว่าจะเห็นความต่างชัดกว่าเพราะของเราใช่ไหมคะของเรามันจะมีธาตุอาหารหลักอาหารรองและอาหารเสริมใช่ไหมคะอาหารหลักก็ เอ็น พี เค เอ็น ก็ไนโตรเจนนะคะไนโตรเจนเนี่ยจะช่วยในเรื่องของในเรื่องของรากและลำต้นในเรื่องของแข็งแรงและเรื่องความเขียวนะคะส่วน P นะคะเดี๋ยวขอขอขยายขอขยายแว่นนิดนึงนะคะฟอสฟอรัสนะคะ เอ็น พี เค ก็คือฟอสฟอรัสเนี่ย เขาเรียกว่าจะช่วยในเรื่องของ ดอกผสมเกสรแล้วก็ดึงช่อสังเกตเห็นโบชัวที่ของเราเขาเรียกว่าดึงช่อผสมเกสรใช่ไหมคะในเรื่องช่วงกลางก็คือในเรื่องของดอกดึงช่อผสมเกสรนะคะและในส่วนของ K นะคะ K ก็จะเป็นโพแทสเซียมนะคะโพแทสเซียมเนี่ยจะเรื่องของความหวานซึ่งวันนี้ค่ะจะมีอันนี้จะเป็นธาตุอาหารหลักของพืชเนาะอาหารรองเดี๋ยวไปดูในโบชัวนะคะอาหารรองเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะอาหารรองก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะคะส่วนอาหารเสริมธาตุเหล็กสังกะสีแมงกานีสทองแดงโบรอนโมลิบดีนัมและคลอรีนนะคะดังนั้นสารอาหารของเราเนี่ยจะครบซึ่งรัฐเองเนี่ยเราเป็นเขาเรียกหน้าขาวๆเวลาเราไปคุยกับเกษตรกรส่วนมากเกษตรกรเขาจะเขาจะเป็นหมอยาอยู่แล้วเขาจะรู้อยู่แล้วว่าการปลูกพืชของเราธาตุอาหารคืออะไรแต่ดังนั้นพอเราพูดของเราเอาตัวนี้ให้เขาดูนะคะว่าของเรามีทั้งอาหารหลักอาหารรองแล้วก็อาหารเสริมครบหมดเลยนะคะก็จะเป็นจะทำให้เกษตรกรเกิดความมั่นใจที่จะใช้ของเรานะคะเพราะว่าธาตุธาตุอาหารของเรามีค่อนข้างจะครบและที่สำคัญนะคะ อของเราเป็นชีวภาพชีวภาพยังไม่พอเป็นชีวภาพนาโน สูตรชีวภาพนาโนที่ ฉีดเข้าไปแล้วเนี่ย โดยไม่ต้องผ่านการสังเคราะห์แสงใดๆทั้งสิ้นพืชสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะปกติก็ ไม่ค่อยได้ทำการตลาดตรงนี้เดี๋ยวท่านประธาน ทำถามว่าทำไมเราไปเปิดตลาดได้ เราจะอิงถึงความมั่นคงของบริษัท นะคะว่าบริษัทของเราเนี่ยสี่ปีประสบความสำเร็จยอดขายจากสินค้าตัวอื่น นะคะ ปีที่แล้วปิดยอดไป ห้าพัน ล้าน ปีนี้เราตั้งเป้าหมื่นล้าน แต่เราออกซุปเปอร์ไมโครมิกตัวนี้ออกมาเพื่อช่วยให้ยอดไปถึงหมื่นล้าน ใช่ไหมคะ เราตั้งเป้าอยู่ที่หมื่นล้าน แต่บังเอิญเจอโควิด แต่ที่เดิมเนี่ยเราประสบความสำเร็จจากผลิตภัณฑ์ของเราก็คือยูมิโกและผลิตภัณฑ์ตัวอื่นยูมิโกซีรีส์วันประมาณนี้เวลาเวลาไป present นะคะท่านประธานก็จะเกิดความมั่นใจนะคะกับหลายๆพืช ก็เดี๋ยวจะมีน้องนะคะที่ เป็นผลไม้ อันนี้จะเป็นไม้ดอกนะคะไม้ดอก แล้วก็จะเป็นพืชที่อยากส่งเข้าประกวดก็คือจะเป็นช่วงระยะที่ไวเขาเรียกผักออร์แกนิก จะเป็นเป็นผักที่ไวนะคะและก็จะเป็นเรื่องของผลก็คือส่งส่งสาม สาม สามอย่างนะคะ เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของผักที่ระยะสั้นกับซูเปอร์ไมโครมิกนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานทั้งสองท่านนะครับ ได้คอมเมนต์นะครับผมกับทีมที่อยู่บนเวทีครับ
เชิญค่ะ
ปกตินะครับที่นำไปใช้เนี่ยนะครับ อันนี้กับกล้วยไม้นะ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ตตอนนี้คือเดี๋ยวนะ ที่บอกหกสิบไร่เนี่ยมีการตัดอะไรผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับในเรื่องของผลผลิตเนาะ
ก็ผลผลิตนะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณห้าล้านนะครับในปริมาณหกสิบไร่นะครับ ของ
อ๋อ
สวนกล้วยไม้ครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะอันนั้นคือที่เขาตอบเนี่ยคือรวมนะครับในหกสิบไร่ประมาณห้าล้านหมายถึงหมายถึงรายได้ทั้งหมดใช่ไหมฮะหนึ่งปี
ครับครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ตัดบ่อยแค่ไหนครับเดี๋ยวถามนิดนึง
ครับ เขาจริงๆแล้วเขาตัดทุกวันเลยครับแต่ว่าช่วงนี้ประสบปัญหาในเรื่องการส่งออก
ตัดทุกวัน ครับครับ
ครับก็อาจจะ การการตัดอาจจะมีปัญหานะครับ ก็ตอนนี้ ว่าสวนกล้วยไม้ก็มีปัญหาเยอะนะครับเพราะส่งออกไม่ได้เลยอาจจะช่วงนี้ก็เริ่มขยับแล้วแต่ก็ไปหาตลาดใหม่ในเรื่องของทางจีนทางอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็เจ้าของสวนบอกตอนนี้มันยังไงก็ยังติดขัดอยู่ในเรื่องโควิดนะครับ
ครับครับโอเค เออมีนอกจากกล้วยไม้มีอย่างอื่นไหมครับที่เอาไปใช้ ของพี่สวนกล้วยไม้อย่างเดียว
อ่าที่ไปนี่ผมไปสวนฝรั่ง
เอาฝรั่ง
สวนมะม่วงครับ
ครับ
ตอนนี้แล้วก็ไม้ดอกสวนเอ่อดอกกุหลาบครับตอนนี้เอาไปใช้อยู่
ครับครับ ครับ
ครับผม
เมื่อกี้ผมเห็นที่ซุ้มมันนะครับเดินไปดูเห็นฝรั่งนะฮะฝรั่งชมพู่เนาะโอ้ชมพู่มันต่างกันมากอ่ะพี่อธิบายนิดเดียวผมถามเรื่องนี้แหละครับนะผมผมติดใจอยู่ผมก็จะถามก็เลยถือโอกาสถามบนเวทีนี่แหละ
ชมพู่
ประธานเจ้า อีกอีกอีกเจ้าหนึ่งค่ะอันนี้เจ้ากล้วยไม้คนละเจ้า
ของเจ้าเหรอเอาโอเค อ่ะโอเคครับเนี่ยอันนั้นอันนั้นสุดยอดเดี๋ยวผมได้กินแน่ๆ
ค่ะ ค่ะ
นะเอออ่ะโอเค
ค่ะ
อ่าถ้างั้นนะครับ ก็คงจะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเนาะส่วนอื่นหลังเวทีแล้วกันนะครับนะขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ